สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาไปเจอเครื่องมือตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับสายคนทำ present หรือว่าทำ ภาพ Infographic นะครับตัวนี้สามารถทำได้หลายตัวครับไม่ว่าจะเป็น Presentation Infographic Flowchart หรือว่าจะเป็น Mind map ก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นโปรแกรมมีค่าใช้จ่ายนะครับเป็นการใช้จ่ายแบบจ่ายครั้งเดียว 49 เหรียญนะครับตัวนี้จริงๆผมต้องบอกก่อนเลยครับว่าซื้อมาใช้สักพักแล้วนะครับชื่อ Sketch Wow นะครับแต่ว่าก็ไม่มีเวลามาลองเล่นกับมันจนกระทั่งล่าสุดไปเจอโฆษณาของเขาเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเจอโฆษณาเจ้าโลโก้ตรงนี้อยู่ใน Facebook ช่วงนี้เยอะมากนั่นเป็นเพราะว่าเขาสามารถเชื่อมต่อกับ ตัว AI ได้นะครับสามารถใช้API เชื่อมกับ ChatGPT ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเริ่มต้นยังไงได้บ้างนะครับก่อนจะไปดูฟังก์ชันที่ใช้ AI ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่าเขามีเทมเพลตอะไรแถมมาบ้างนะครับ ถ้าเราจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยเราสามารถเริ่มต้นจากเทมเพลตที่เขามีไว้ให้เช่นตามนี้เลยเนาะเขาจะแบ่งเทมเพลตไว้ให้ตามนี้เราสามารถเลือกใช้ได้ว่าเราต้องการทำอะไรจะทำ Customer Journey นะครับทำ Mind Map ทำ Flowchart ต่างๆ Infographic มีให้เลือกใช้เยอะมากดูตรงนี้เนาะ เยอะมากแบบนี้เลยนะครับแล้วแต่แต่ละท่านเลยว่าชอบแบบไหนลำพังไม่ต้องมี AI นะครับเจ้าเครื่องมือตัวนี้จริงๆก็ตอบโจทย์ที่ผมลองหามาหลายๆเจ้าเนี่ยตัวนี้ work สุดเพราะว่าค่าใช้จ่ายไม่แพงแค่49เหรียญเป็น lifetime deal นะครับจ่ายครั้งเดียวจบนะครับอย่าไปเผลอจ่ายรายเดือนเนาะเขามีขายแบบ lifetime ด้วย ที่สำคัญคือมันใช้ภาษาไทยได้นะครับใช้ภาษาไทยได้ไม่พอเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วยอย่างตัว Napkin AI เนี่ยที่หลายๆคนรีวิวกันเนี่ยมันก็ดีเนาะแต่ว่ามันเปลี่ยนฟอนต์ไม่ได้พอฟอนต์ไทยเนี่ยพอมันฟอนต์ไม่สวยปุ๊บมันจะดูโบราณขึ้นมาเลยใช่ไหมครับแต่ตัวเจ้าตัวนี้เนาะตัว Sketch Wow เนี่ยสามารถทำฟอนต์ภาษาไทยได้นะครับเปลี่ยนฟอนต์ได้ตามที่เราต้องการเรียกได้ว่าในเครื่องคุณมีฟอนต์แบบไหนอยู่ก็สามารถดึงฟอนต์นั้นมาใช้ได้เลย แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบงานแนวนี้เนี่ยจะบอกเลยครับว่าซื้อไว้ใช้คุ้มค่าแน่นอนนะครับขั้นตอนการใช้งานเราชอบตัวไหนแล้วก็แค่กดเข้าไปแล้วก็ edit ได้เลยนะครับมันก็จะเป็นเทมเพลตแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถกดแก้ไขง่ายๆเลยนะครับเหมือนเป็นการทำบน PowerPoint หรือว่า Canva ทั่วไปเลยนะครับสามารถปรับแต่งด้วยเมนูฝั่งซ้ายมือเนี่ยทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดง่ายนะครับบอกเลยว่าง่ายมากๆเราก็สามารถเปลี่ยน ฟอนต์เป็นภาษาไทยเปลี่ยนฟอนต์ชนิดตัวที่เราต้องการได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้หมด แต่คลิปนี้เราจะไม่ได้พามาดูตัวนี้กันเนาะสิ่งที่ จะพาไปดูคือตัวที่มันเป็น AI นะครับ โอเคเราไปดูกันนิดนึงว่าเริ่มต้นตรงไหนดีตรงนี้เลยนะครับ News using AI นะครับ ผมจะกดใช้ AI ตัวนี้สร้าง Present ขึ้นมานะครับ มีให้เลือก 4 ตัวนะครับ กรณีที่คุณใช้ Sketch Wow AI นะครับ เขาจะมีให้เลือกใช้อยู่ 4 ตัว คือ 1. ทำ Flowchart 2. ทำ Mind map 3. ทำ Visual Summary 4 ก็คือทำ Infographic คุณต้องเลือกก่อนว่าคุณจะทำอะไร เช่นทำ Flowchart ก็กดตรงนี้ จะทำ Mind map คุณก็คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น Mind map ทำ Visual Summary ทำ Infographic ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็น prompt นะครับ เป็นตัวอย่าง prompt ที่เขาทำให้ดูว่าเราสามารถสั่งอะไรได้บ้างนะครับ ทีเนี้ยเราก็อาจจะใช้ prompt แบบเขาเลยหรือว่า เราก็จะลองพิมพ์เองก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำเป็น Mind map ดูแล้วกันนะครับผมทำนี่ดีกว่า Visual Summary นะครับ ผมจะให้เขาสรุปเรื่อง เทคนิคการ ใช้ AI ใน งานการตลาดออนไลน์นะครับ แล้วผมระบุไปด้วยว่า เป็น เนื้อหาภาษาไทย ตรงนี้เราสามารถสั่งด้วยเทคนิคการเขียน prompt ได้เลยนะครับ เราสั่งง่ายๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะสั่งแบบเต็มเลยก็ได้นะ อันนี้ผมลองสั่งง่ายๆให้ดูว่าเราต้องการให้เขาทำเป็น Visual Summary นะครับ เทคนิคการใช้ AI ในการงานการตลาดออนไลน์ เป็นขอเป็นเนื้อหาภาษาไทยด้วยนะครับ เสร็จแล้วกด generate เลย ตรงนี้นะครับเขาจะไปเชื่อมโยงกับ API ที่เป็นของ ChatGPT ของ OpenAI นะครับ ซึ่งเราติดตั้งเอาไว้ผูกไว้เรียบร้อย ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งอยู่กับที่ OpenAI นะครับ อยู่ที่ว่าเราไปสมัครเอาไว้ก่อนถึงจะใช้ตรงนี้ได้นะครับ เราก็รอเขา generate มาสักครู่นะครับ มาละ พอเขา generate มาเสร็จปุ๊บ มันจะมาเป็นเทมเพลตแบบนี้เลย ให้เราเลือกได้นะครับ มีกี่แบบเนี่ย 1 2 3 6 12 ประมาณเกือบ 20-30 แบบนะครับ เราก็แค่เลือกว่าเราชอบแบบไหนนะครับ สมมติ เอาแบบไหนดีล่ะเนี่ยผมเอาอันนี้ละกัน ดูสวยดีนะครับ ผมเอาอันนี้ปุ๊บ ผมกดเข้าไปเลยครับ มาแล้วครับ เนื้อหาเป็นภาษาไทยมาได้ถูกต้องนะครับ นี่เลย นี่เลย เรียบร้อย จะเห็นว่า เขาบอกว่าเทคนิคการใช้ AI ต่อยอดการตลาดตรงนี้สามารถบวกลบขยายได้เนาะ แล้วก็ เทคนิคการ AI ต่อยอดการตลาดออนไลน์ 1 เลยคือการวิเคราะห์ลูกค้าอัตโนมัติ 2 การปรับแต่งโฆษณาอัจฉริยะ 3 การบริหารการตลาดอีเมล 4 การพยากรณ์การขายน่ะเป็น flowchart มาสวยเลย ทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนเนื้อหาอะไรข้างในเราก็กดเข้าไป edit ตรงนี้ได้นะครับ แต่ละตัวเนี่ยเรากด edit ปุ๊บ นะครับ ก็จะสามารถเข้าไปแก้ไขในนี้ได้หมดเลย นี่สามารถแก้ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ จะบวกเพิ่มสิ่งต่างๆก็ได้ ผมพาไปดูตรงส่วนของการ เอาใหม่ ตรงนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงส่วนของการเปลี่ยนฟอนต์ก่อนนะครับ ผมคุมทั้งหมดตามนี้เลย แล้วผมก็ เอาใหม่ ขออีกทีนึง คุมหมดอย่างนี้เสร็จปุ๊บผมก็เลือกตรงนี้ครับ มาหาตรงที่เป็นฟอนต์ตรงนี้ครับ ผมก็กดเลือกฟอนต์ที่ผมต้องการ ก็จะเป็นฟอนต์ที่อยู่ในเครื่องเราได้ อันนี้เขาเรียกว่า System Font ก็คือฟอนต์ที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ ถ้าในเครื่องของเรามี ฟอนต์อะไรอยู่ก็สามารถหยิบมาใช้ตรงนั้นได้ เดี๋ยวผมลองเลื่อนหาฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยสวยๆที่อยู่ในเครื่องอยู่นะครับ นี่ผมเอาตัวนี้ละกันจะได้เป็นแนวลายมือด้วย FC Marshmallow พอกดเข้าไป ดูซิ ว่า ฟอนต์เปลี่ยนไหมเปลี่ยนแล้วนะครับ ทีนี้ฟอนต์ตัวเล็กอยู่แล้วก็ปรับไซส์ได้นี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปรับแก้อีกทีหนึ่งในนั้นนะครับ อันนี้ก็ปรับฟอนต์ได้ทีหนึ่งละเราก็แค่ มาแก้แต่ละจุดให้เหมาะให้มันถูกต้องตามที่เราต้องการเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่เลยตรงไหนเราก็อยากปรับตรงไหนเราก็จิ้มทีละจุดได้เลยนะครับ ขยับอย่างนี้ได้ จะดีกว่าตรงของ napkin นะครับอันนี้ฟอนต์ไม่มาอันนึงนะผมก็ไปหาก่อน จัดก้าง ได้เลย แล้วแต่เราปรับนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับให้มันเรียบร้อยเลยละกันนะครับจะได้เป็นงานที่ final เอาไปโพสต์ใช้งานได้จริงนะครับ ถ้าใครชอบงานแนวนี้ผมว่าอันเนี้ยตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเราก็ได้ Infographic สวยงามมาพอได้งานมาอย่างนี้เสร็จนะครับเราก็สามารถกด Export ได้เลยนะครับ Export ไฟล์เป็น PNG ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น JPEG ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วก็ขนาดภาพก็ตามนี้เลยนะครับก็ตอนเซฟหน้านี้ทั้งหมดเนาะปึ๊บเราก็กดเซฟไปกด Export ไฟล์ไปเรียบร้อย เราก็เก็บเอาไว้ในนี้นะครับผมก็ตั้งชื่อไว้นิดนึง TEST R อันนี้ก็ export ไฟล์เป็นไฟล์ภาพเก็บไว้แล้วก็เอาไปใช้ทำคอนเทนต์ต่อได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดคุณต้องการเก็บงานนี้เอาไว้ใช้งานต่อก็กด save ตรงนี้ด้วยนะครับ กด save as ไว้เขาก็จะเซฟเป็นไฟล์ diagram ไว้นะครับ เราก็ตั้งชื่อเหมือนไฟล์เหมือนเซฟงานปกติเลยนะครับ เรียบร้อย ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานที่แสดงให้ดูตรงนี้นะครับว่า มีฟังก์ชันไหนตอบโจทย์อะไรไหมก็อาจจะทักเข้ามาส่วนตัวใน inbox ได้นะครับ จะได้ลอง test ดูให้ว่าคุ้มค่ากับเงิน 49 เหรียญไหม ส่วนตัวก็คิดว่าค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆนะครับ ก็อยากจะให้ลองไปเล่นกันดูนะครับ คำถามคือแล้วเราจะเชื่อมต่อ Sketch Wow ของเรานะครับ เข้ากับ AI ได้อย่างไร ก็คือจะต้องไปเชื่อมต่อกับที่ OpenAI นะครับ ก็คือใช้ API key ตรงนี้นะครับ พอเราเอา API key ที่ได้เอามาแปะไว้ตรงนี้นะครับพอกด Save ก็เรียบร้อย ถ้าใครสั่งซื้อโปรแกรมนี้มาเราใช้ไม่เป็นนะครับ ตอนกดเริ่มใช้ Sketch Wow AI เขาก็จะมีลิงก์ตรงนี้ให้นะครับ เป็นวิธีการขั้นตอนในการทำงานนะครับ ว่าต้องสั่งยังไงก็เขาจะพามาหน้านี้นะครับ เป็น Google Doc อันนี้ทำตามทีละขั้นตอนได้เลยนะครับ ง่ายมาก เขาบอกว่าไม่มีวิดีโอสอนใช้นะครับ เพราะว่ามันง่ายมาก ไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกันนะครับ อันนี้ที่เขาบอกเนาะไม่ใช่ผมบอก อันนี้เลยพอกดเข้าไปปุ๊บก็ไปที่เว็บไซต์นี้ครับ platform.openai.com นะครับ มันก็จะพาทุกท่านไปที่หน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็ล็อกอินด้วยบัญชี ChatGPT ของเรา แต่ว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายคนละส่วนกับตัวที่เราเสียเงินรายเดือน 20 เหรียญอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ Developer ที่เอาเข้ามาใช้งาน อย่างเช่นผมก็ใช้ OpenAI เชื่อมต่อกันหลายๆตัวอยู่ ตอนเราเข้ามาทำ API key ตรงนี้นะครับ เราก็แค่กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อว่าเราจะเอาไปใช้กับอะไร แล้วก็กด create secret key ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็เรียบร้อย ก็ขั้นตอนง่ายๆอยู่แค่นี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองใช้ Sketch Wow ที่มี AI นะครับ ก็สามารถกดเข้ามาเอา API key ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนใครอยากสมัครแล้วดูจบแล้วนะครับ อยากจะลองไปสมัครใช้งานดูนะครับ อันนี้ไปที่เว็บไซต์ sketchwow.com ได้เลยนะครับ อันนี้ทางเราไม่ได้มี affiliate marketing ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาเนาะแต่ว่าเป็นโปรแกรมที่ดีแล้วก็อยากจะแนะนำสามารถกดออเดอร์ได้เลยนะครับ ก็ 49 เหรียญเท่านั้นนะครับ เขาก็จะบอกเขาให้หมดเลยว่าเจ้าโปรแกรมของเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง นั่งดู use case ของเขานะครับ ดูตัวอย่างแล้วก็ว้าวว่าน่าใช้เนาะ จะเห็นว่าบางอันเนี่ยมันมีแอนิเมชันอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราอยากได้พวกแอนิเมชันเนี่ยต้องเสียเงินซื้อเพิ่มอีกนะครับ อีกประมาณ 60 กว่าเหรียญก็จะทำให้ Presentation ของเรากระดุกกระดิกได้นะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็เล็งๆอยู่ว่าอยากจะซื้อใช้ดูเหมือนกัน เดี๋ยว ถ้าเกิดได้โอกาสซื้อใช้แล้ว จะเอามาแชร์นะครับว่าไอ้เจ้ากระดุกกระดิกของเขาเนี่ยเจ๋งตรงไหนนะครับ อันนี้เลยจุดเด่นที่อยากจะลองให้แนะนำให้ใช้ก็คือตรงนี้ครับ มันสามารถใช้ AI ช่วยคิดงานขึ้นมาได้นะครับ เขาบอกไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย AI เพราะว่าถ้าเป็นโปรแกรมบางตัวเนาะถ้าจะใช้ AI ช่วยคิดเนี่ยจะต้องเสียเงินเพิ่มให้กับเจ้าของโปรแกรม แต่เจ้าตัว Sketch Wow เนี่ยค่อนข้างจะแฟร์เขาบอกว่าเราไม่ต้องไปเสียเงินให้เขาละ เราไปเสียให้เงินให้กับ ทาง ChatGPT เองละกันนะครับ ที่เราใช้ OpenAI แล้วก็ไปเอา API key ตรงนั้นแทน อย่างเช่นถ้าผมทำตัวแชทบอทด้วยทำ LINE แชทบอทด้วยทำโปรแกรมหลาย ๆ ตัวที่ใช้พวก OpenAI Open Key อยู่แล้วเนี่ย API key อยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องมานั่งเสียเงิน อีกรอบหนึ่งกับที่นี่เนาะผมก็ใช้ key มาใส่ตรงนี้ได้เลย ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ดูตัวอย่างแล้วก็แน่นอนครับ ถ้าใครดูไปเรื่อยๆก็คงจะเหมือนถูกป้ายยาเนาะอยากทำแต่ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ บางคนอยากทำแต่พอซื้อมาแล้วไม่ได้ทำนะครับ อย่างเนี้ยเราเห็นว่ามันสวยเนาะแต่ว่าถ้าอยากจะได้ภาพกระดุกกระดิกที่มีการเคลื่อนไหวแบบนี้ได้เนี่ย ก็อย่าลืมว่าเดี๋ยวเขาจะมีโปรแกรมขาย add-on เพิ่มมาอีกนะครับ 69 เหรียญเรียกว่าเป็นเทคนิคการขายของฝรั่งเขาเลย คือขายตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่แพง 49 เหรียญ แต่ถ้าอยากจะได้แบบขั้นสุดเนี่ยก็เดี๋ยวมีตัวแถม เพิ่มอีกตัว add-on เนี่ยดันแพงกว่าตัวหลักอีกนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้คิดว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย อาจจะยาวไปนิดนึง แต่ว่าก็น่าจะแก้ข้อขัดข้องในใจทุกคนได้นะครับ ว่าจะซื้อมาใช้ดีไหมนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะคุ้มเลย ยังไงก็ไปลองศึกษาที่หน้าเว็บไซต์เขาก่อนได้นะครับว่า ตอบโจทย์เราไหม แต่ก็ฝากไว้นิดนึง ถ้าเกิดเข้ามาที่เว็บเขาเสร็จเดี๋ยวคุณจะโดนเขา remarketing รัวๆแน่นอนนะครับ เขาทำการตลาดดีมากๆ ก็อย่าลืมศึกษาวิธีการที่เขายิงโฆษณามาใส่เราว่าใช้คอนเทนต์แบบไหน ภาพแบบไหนมาดึงดูดเรานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีวิดีโอเรื่องอะไรมานำเสนออีกก็ฝากติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ